สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆทุกคนจ้า มากินข้าวปุ้นนำป้ายุเด้อจ้ามื้อนี้ ขนมจีนน้ำยาไก่จ้า มากินข้าวงายนำป้ายุเด้อจ้าเด้อ กินข้าวงายอยู่บ้านสวนจ้า ผักสวนครัวป้ายุจ้า ผักอีเลิศผักแพวจ้า หอมป้อม มาจ้า มากินข้าวปุ้นนำป้ายุ ขนมจีน น้ำยาไก่จ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนจ้า กินข้าวงายสวยหลายจ้า ปลูกผักอยู่ อันนี้น้ำยาไก่จ้า ใส่ผักรวมนำจ้า แอปเปิ้ลจ้า เส้นข้าวปุ้นจ้า เส้นขนมจีนจ้า อันนี้ส้มหนังหมูจ้า ใส่หอมใส่กะหล่ำจ้า แซ่บๆ จ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ป้ายูขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามากินมาให้กำลังใจกับป้ายูเนาะจ้าเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ จ้า ป้ายูผิดพลาดอันใดก็ขออภัยหลายๆ เด้อจ้า มีหยังก็แนะนำป้ายูแหน่จ้า บ้านนอก เว้าหยังก็บ่ค่อยเป็นดอกจ้า <laughs> เว้าบ่ม่วน เว้าบ่นั่นก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อ มาจ้า มากินนำป้ายูแซ่บๆ นำกันจ้า กินข้าวงายสวยหลายจ้า กินอยู่ผู้เดียว มากินเป็นหมู่ป้ายูแหน่จ้า ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า